ครับ สวัสดีครับผม เหมือนเดิมนะครับ มามาดูข้าวนะครับ รีวิวเกี่ยวกับช่องเกี่ยวกับข้าวนะครับ ข้าวกขอนะครับ สี่สิบเอ็ดนะครับ ที่เสนาอยุธยานะครับผม เหมือนเช่นเดิมครับ ผมรายการนี้ช่องนี้ทำมาเพื่อเกี่ยวกับ แลกเปลี่ยนเรื่องทัศนะเรื่องเรื่องข้าวนะครับต่างๆนะครับ ไม่มีเรื่องของ การค้าธุรกิจอะไรนะครับ มาทำเพื่อเป็นประโยชน์บ้าง กับเพื่อนๆบ้างเล็กน้อยนะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้คือข้าวกขอสี่สิบเอ็ดพวงนะครับ อายุตอนนี้นะตอนนี้ อายุข้าว เก้าสิบวันแล้วครับ อย่างที่ผมบอกมาในคลิปข้างต้นนะครับว่า อากาศมันหนาวนะครับ ทำให้ข้าวเนี่ยมันมันอายุมันยืดนะครับ นะครับ มันยืดออกเพราะว่าอากาศมันหนาวมันหนาวนานครับ หนาวสลับร้อนอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันจะทำให้ข้าวเนี่ยมันมันอายุมันยืดออกนะครับ แต่เราก็ดูเรื่องการเรื่องการฉีดยาบำรุงพวกฮอร์โมนต่างๆนะครับ ก็ช่วยได้บ้างนะครับผม แปลงนี้ปีนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ผมห่างหายก็ทำการทำข้าวอ่ากขสี่หนึ่งมาสามปีนะครับ เลยยังเป็นจะเรียกว่ามือใหม่ก็เรียกได้นะครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วมัน เรามีความคุ้นเคยกับข้าวพวกนี้อยู่แล้วครับผม ดูความงามนะครับ ข้าวสี่หนึ่งอย่างที่บอกครับทำง่ายครับ แตกกอนี้ให้ดูนะครับ ว่าการแตกกอมันเป็นยังไงนะครับ เหมือนเช่นเดิมนะเหมือนเช่นเคยนะครับ ผมจะสื่อว่าเออข้าวพวกแต่ละพันธุ์เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ อย่างขอกอขอซี่หนึ่งเนี่ย พวกนี้จะมีข้อดีเรื่องการแตกกอผลผลิตต่อไร่สูงนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือการการ เป็นเรื่องของเชื้อรานะครับ แต่สมัยนี้ครับ ยุคปัจจุบันยุคยุค ดิจิตอลนะครับ ความรู้ถึงทุกคนนะครับ search ใน Google เลยครับ เชื้อราตัวนี้ยาอะไรกลุ่มสามัญอะไรนะครับ จัดได้หมดครับ มือถือเครื่องเดียวไปได้ทั่วโลกครับผม ครับ แล้วจะลงอัปเดตให้ทราบติดต่อไปครับเรื่อยๆนะครับ ก็ขอสี่หนึ่งพวงครับ ที่เสนาอยุธยาครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องเกี่ยวกับรีวิวรีวิวเกี่ยวกับข้าวด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานและฝากช่วย เป็นสื่อต่อด้วยนะครับ เราจะทำออกมาให้เต็มที่นะครับ ผมมีอะไรจะจะใส่ให้หมดนะครับ ปีนี้จะปีนี้ผมเริ่มช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าติดภารกิจเรื่องเกี่ยวกับงานประจำนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม